ถ้าเบ็ดเข้าก็เป็นอะไรที่ดีนะครับนะท่านผู้ชม นะ ถ้าเบ็ดเข้าก็ดีนะครับ เดี๋ยวถ้าทุนผมจะซื้อเลย ขอสวยนะเพื่อน โอ้มันอยากให้กูซื้อว่ะ ต้องขอ2 บาทหน่อยเพื่อนขอ2 บาทหน่อย ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ ดูไว้วัยรุ่น โอ้ โอ้โห3มา3โอ้1 1 3 2 3โอ้ได้ซอง11ทีเหี้ยเอ้ย แม่งน่าจะได้แถวละ3เนาะ ขอสวยๆนะเพื่อนนะโอนสวัสดีจุกดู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 มา ทองคาถาแล้ววายมาสวยเพื่อน สวยมาอีกมาอีก มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆเพื่อน สวยครับเพื่อนเลิฟ ครับสวยครับ มาอีกหน่อยครับมาอีกครับ ถ้าวายไม่มากูน่าจะเจ๊งนะครับไอ้เหี้ย อู้ เลี้ยงกันสวยๆเลี้ยงกันสวยๆเลี้ยงตัวกันเป็นแบบว่าสวยงาม อุ้ยเหี้ยแม่งไม่ได้ตัวแพงเฉย แม่งโอ้ ขอสวยๆอีกดอกสุดท้ายขอตัวแพงได้ไหมจ๊ะ กำไร กำไรนี่คือของเราอะ กำไรนี่คือของเราอะ เหลือ 9,000 สักไม้แล้วกัน ขอสักไม้แล้วกันนะเพื่อนนะ สวย2 1 3 1 1โอ้โห3มาดิ2 3 3โอ้โหโว้ขอวายมาทีแรกแบบมาทุกดอกที่หมุนน่ะขอสวยๆอย่างนั้นนะ เป็นไปได้ไหมวะ ต้องวายมาสวยๆนะมึงเอ้ยบอกเลยครับบอกเลยครับนะ มันตะฟังยิ่งเพย์อีอย่างว่ากำไรเฉย อุ้ยอุ้ยขอแป๊บนึงนะคนดูนะขอแป๊บนึงเด้อ เฮียวายมาก่อนเพื่อน วาย เฮ้ย มาตัวเดียวเฮียแล้ว เฮีย มาไม่เถอะนะกูสาตามมึงต่อเนี่ย เพื่อมึงเลยนะเนี่ยเกมเนี้ยกูสาหามึงมาเพื่อมาเล่นมึงเนี่ย นะเพื่อน อุ้ยดาวายแม่งเฮี้ยมาก วันนี้กูน่าจะเจ๊งว่ะ โอ้เรียงตัวกันเป็นสวยงามเหลือเกิน ม้าเพื่อนม้ากูติดม้าแล้วกูไหม มาดีเฮียมาดีขาดทุนอยู่เพื่อนขอสวยหน่อยเรียงแบบเมื่อกี้สวยๆ Oh my god what the fuck is shit ตึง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  20K 20K เกินไหมอะเปาเกินไหมอะเปาจึกเด้อจึกเด้อจึกเด้อ จึกเด้อ。